ชายผู้มั่งคั่งเดินผ่านตลาดแต่กลับต้องหยุดชะงัก เพราะสร้อยเส้นหนึ่งบนคอเด็กหญิงขายผัก คือเครื่องประดับที่หายไปพร้อมกับพี่สาวของเขาเมื่อ 20 ปีก่อน เรื่องราวเบื้องหลังสร้อยเส้นนี้ จะนำเขาไปพบความจริงที่ทั้งเจ็บปวดและน่าสะพรึงกลัวเกินกว่าจะคาดคิด เศรษฐีใหญ่ก้าวลงจากรถหรูที่หน้าตลาดสดยามเช้า กลิ่นผักสดและดินชื้นลอยตลับอวน เสียงผู้คนเร่งขายของดังระงมทั่วบริเวณ เขาแทบไม่เคยย่างกรายเข้ามาในที่แบบนี้ แต่สายตากลับสะดุดเข้ากับเด็กหญิงคนหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างแผงผัก เด็กหญิงสวมเสื้อซีดเก่าขายผักกาดวางเรียงบนตะกร้า ใบหน้าเธอเต็มไปด้วยเหงื่อและดวงตากลมโตส่องแสงเศร้า แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเศรษฐีหยุดเต้นคือสร้อยคอเส้นหนึ่งที่ห้อยอยู่บนลำคอเล็ก สร้อยคอเงินลายดอกไม้เก่าแก่ที่เขาจำได้แม่นยำ มันคือสร้อยที่แม่เคยให้พี่สาวของเขาก่อนวันที่เธอหายตัวไป ร่างกายเขาสั่นสะท้านดวงตาพร่าเบลอด้วยความตกใจ เสียงตลาดกลับเบาลงเหมือนทุกอย่างหยุดนิ่งรอบกาย ความทรงจำเก่าแล่นกลับเข้ามาเหมือนภาพฝัน วันที่ฝนตกหนักพี่สาวตัวน้อยหายไปต่อหน้าต่อตา เขายังจำเสียงร้องเรียกอันเจ็บปวดของครอบครัวได้ และสร้อยเส้นนี้คือหลักฐานเพียงชิ้นเดียวที่เชื่อมโยงกับความทรงจำทั้งหมด เศรษฐีเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าว หัวใจเต้นแรงราวกับจะทะลุออกจากอก เด็กหญิงเงยหน้ามองเขาใบหน้าเปื้อนฝุ่นแต่คุ้นเคย สายตาทั้งคู่สบกันในวินาทีนั้น เศรษฐีแทบล้มลงกับพื้นราวกับถูกแรงบางอย่างกดทับ เพราะใบหน้านั้น ช่างเหมือนกับพี่สาวของเขาในวัยเด็กไม่มีผิด เขายืนตัวแข็งเหงื่อเย็นไหลซึมทั่วแผ่นหลัง เสียงลมหายใจติดขัดริมฝีปากแห้งผาก ในใจเต็มไปด้วยคำถามและความสับสน ทำไมสร้อยเส้นนี้ถึงมาอยู่ที่เด็กหญิงขายผัก และเธอคือใครกันแน่ เศรษฐีแทบไม่เชื่อสิ่งที่เด็กหญิงพูดออกมา คำว่าไม่ใช่พ่อแท้ๆดังก้องในหูเหมือนเสียงของหนักที่กระแทกเข้ามาไม่หยุด เขามองเข้าไปในดวงตาของเด็กหญิงเห็นเงาความเจ็บปวดซ่อนอยู่ในนั้น ดวงตาที่เต็มไปด้วยความกลัวและความลับบางอย่างที่เธอไม่กล้าเปิดเผย หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะทะลุอก ถ้าไม่ใช่พ่อแท้ๆแล้วเขาเป็นใคร เสียงเศรษฐีสั่นเครือเหมือนกำลังขาดลมหายใจ เด็กหญิงหลบตาอีกครั้งมือเล็กกำสร้อยคอแน่นจนผิวซีดริมฝีปากเธอสั่นระริกเหมือนพยายามต่อสู้กับความกลัว น้ำตาคลอเบ้าก่อนจะไหลออกมาเงียบๆ เขาเป็นคนที่พาแม่หนีออกมาจากบ้านเก่า คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจเศรษฐี โลกทั้งใบหยุดหมุน ภาพความทรงจำเก่าๆกลับมาชัดเจนเหมือนภาพยนตร์ คืนที่ฝนตกหนักพี่สาวของเขาหายไปพร้อมกับสร้อยเส้นนี้ ครอบครัวค้นหาทุกซอกทุกมุมแต่ไม่พบร่องรอยใดๆ มีเพียงเสียงร่ำไห้ของแม่ที่ก้องสะท้อนอยู่ในหัวเขาจนถึงวันนี้ หมายความว่า เจ้าเถอะ เขาเกื้อมือไปหาเด็กหญิงแต่ร่างกายแข็งทื่อราวกับมีโซ่ตรวนมองไม่เห็นพันธนาการเอาไว้ เด็กหญิงสะอื้นเบาๆก่อนตอบด้วยเสียงที่แทบขาดห่วง แม่เคยเล่า ว่าเธอมีน้องชายหนึ่งคนที่ไม่เคยลืม เธอบอกว่าอยากกลับไปหาแต่ไม่มีโอกาส น้ำตาเศรษฐีร่วงลงทันทีที่ได้ยิน หัวใจบีบรัดเจ็บปวดเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้น เขารู้แล้วว่าเด็กหญิงตรงหน้าไม่ใช่คนแปลกหน้า แต่คือสายเลือดที่พี่สาวทิ้งเอาไว้ เลือดเนื้อที่ผูกพันกับเขาโดยตรง สายลมพัดผ่านตลาดเสียงผักสดเสียดสีกันดังเบาๆ ผู้คนรอบข้างยังคงเดินซื้อขายเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ในโลกเล็กๆระหว่างเขากับเด็กหญิงทุกสิ่งกลับเปลี่ยนไปตลอดกาล เศรษฐียกมือขึ้นแตะสร้อยคอที่เด็กหญิงสวมอยู่ ดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวังและความสงสัย แล้วแม่ของเจ้า หายไปที่ไหน เด็กหญิงสะอื้นหนักขึ้นหัวไหล่สั่น เธอกัดฟันแน่นรวบรวมความกล้าก่อนพูดด้วยเสียงเบาที่ทำให้เขาขนลุกทั้งร่าง แม่ ไม่ได้จากไปตามธรรมชาติ ทันใดนั้นเศรษฐีรู้สึกเหมือนพื้นดินใต้เท้าแตกออก เลือดในกายเย็นเฉียบ ทุกอย่างรอบตัวพลันเงียบงัน ดวงตาของเด็กหญิงเต็มไปด้วยเงามืด ราวกับเธอกำลังจะเล่าเรื่องบางอย่างที่ไม่ควรถูกเปิดเผย เสียงหัวใจของเศรษฐีดังสะท้อนในอกหนักหน่วง เขาจับบ่าเด็กหญิงแน่นร่างกายสั่นเทาเหมือนคนกำลังยืนอยู่ริมเหว คำว่าแม่ไม่ได้จากไปตามธรรมชาติก้องสะท้อนซ้ำไปมาไม่หยุด ริมฝีปากเขาแห้งผากสายตาสั่นไหว หมายความว่าอย่างไร เสียงเขาแทบไม่ดังแต่เต็มไปด้วยแรงกดดันมหาศาล เด็กหญิงหอบหายใจถี่น้ำตาไหลพราก เธอมองไปที่มุมหนึ่งของตลาดก่อนจะส่ายหัวราวกับหวาดกลัวบางสิ่ง แม่ ถูกเขาฆ่า คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่า เศรษฐีแทบทรุดลงกับพื้น ร่างกายเขาเย็นเฉียบจนขนลุกไปทั้งตัว โลกทั้งใบกลายเป็นความเงียบมืดมน ใคร ใครกัน เสียงเขาแตกพร่าเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว เด็กหญิงกัดฟันแน่นเล็บจิกฝ่ามือตัวเองจนเลือดซึม เธอสั่นเทาเหมือนกำลังต่อสู้กับฝันร้ายที่กดทับหัวใจมานานหลายปี เขาเป็นคนที่แม่หนีมาด้วย เศรษฐีเบิกตากว้าง ความจริงเริ่มเชื่อมโยงกันช้าๆแต่เจ็บปวดเหมือนมีดบาด คนที่แม่และพี่สาวไว้ใจกลับกลายเป็นปีศาจในคราบมนุษย์ แม่เคยบอกว่าอยากกลับไปหา อยากกลับไปหาน้องชาย แต่เขาไม่ยอม เสียงสะอื้นสะท้อนสั่น คืนหนึ่ง แม่บอกว่าจะหนีเขาจึงทำร้ายแม่ตรงหน้าข้า เด็กหญิงพูดพลางกดมือกับอกร่างสั่นเทาจนแทบจะหายใจไม่ออก เศรษฐีรู้สึกเลือดในกายเดือดพล่าน หัวใจเหมือนถูกเผาไหม้ด้วยไฟโกรธเกรี้ยว เขาไม่อาจเชื่อได้ว่าตลอดเวลา 20 ปีความจริงถูกซ่อนเร้นไว้ด้วยความโหดร้ายเช่นนี้ เสียงตลาดรอบตัวกลับมาดังขึ้นอีกครั้ง แต่ในหูเขาทุกอย่างเป็นเพียงเสียงรบกวนไร้ความหมาย ดวงตาของเศรษฐีเต็มไปด้วยไฟโทสะ เขาหันไปมองเด็กหญิงอีกครั้งดวงตาเปียกชื้นของเธอสะท้อนแสงสลัว แล้วเขาอยู่ที่ไหนตอนนี้ คำถามนั้นเปล่งออกมาหนักแน่นเหมือนการประกาศสงคราม เด็กหญิงหันไปมองทางตรอกแคบด้านหลังตลาด สายตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น ริมฝีปากสั่นก่อนเปล่งคำตอบที่ทำให้เลือดในกายเศรษฐีเย็นเฉียบ เขายังอยู่ ที่นี่ ลมหายใจของเศรษฐีติดขัดเหมือนมีใครมาบีบคอ คำว่าเขายังอยู่ที่นี่ทำให้สายเลือดในกายเย็นเยียบลงทันที ดวงตาเบิกกว้างมองไปตามทางแคบหลังตลาดที่เด็กหญิงชี้ ตรอกนั้นมืดและอับชื้นกลิ่นเหม็นของขยะและน้ำเน่าลอยอบอวน เสียงหยดน้ำจากหลังคาสังกะสีดังแผ่วเหมือนนับถอยหลังสู่บางสิ่งที่เลวร้าย เศรษฐีสูดหายใจลึกพยายามควบคุมความกลัวที่กัดกินจากภายใน มือเขายังคงสั่นแต่สายตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและโกรธแค้น เขาก้มลงถามเด็กหญิงอีกครั้งเสียงต่ำและหนักแน่น เจ้าหมายถึง เขาอยู่ใกล้เราตอนนี้หรือไม่ เด็กหญิงกลืนน้ำลายยากลำบากดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตา เธอส่ายหัวช้าๆก่อนกระซิบ เขาเฝ้าดูข้ามาตลอด แม้ตอนที่ขายผัก เขาไม่เคยไปไหนไกล คำพูดนั้นทำให้เศรษฐีหันขวับไปมองรอบตลาดทันที สายตากวาดไปทั่วฝูงชนที่กำลังเดินซื้อขายเหมือนทุกอย่างปกติ แต่ในทุกเงามืดทุกซอกหลืบเขารู้สึกเหมือนมีดวงตาบางคู่กำลังจ้องมองเขาอยู่ ลมหายใจเขาเร็วขึ้นทุกที เสียงหัวใจดังรัวในหูเหมือนกลองศึก เหงื่อเย็นไหลลงข้างแก้มแม้แสงแดดร้อนจัด ทันใดนั้นเขารู้สึกได้ถึงเงาหนึ่งเคลื่อนไหวช้าๆจากมุมตรอกด้านหลัง ร่างสูงใหญ่ในเสื้อเก่าโทรมปรากฏขึ้นครู่หนึ่งก่อนจะหายไปในเงาสลัว เศรษฐีตัวแข็งทื่อร่างกายชา ดวงตาเด็กหญิงเบิกกว้างทันทีเธอกระชากแขนเขาแน่น เสียงเธอสั่นสะท้าน นั่นเขา อย่าให้เขาเห็นท่านอยู่ตรงนี้ เลือดในกายเศรษฐีปั่นป่วนราวกับทะเลคลั่ง ภาพความจริงที่รอคอยมานาน 20 ปีกำลังจะถูกเปิดโปง ความลับที่ถูกปิดตายด้วยเลือดและน้ำตา เขาหันไปมองเด็กหญิงอีกครั้งดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวและความหวังปะปนกัน เศรษฐีสูดลมหายใจลึกที่สุดในชีวิตก่อนกระซิบเสียงต่ำ พาข้าไป พาข้าไปหาความจริง เด็กหญิงตัวสั่นแต่พยักหน้าช้าๆ เธอหันไปทางตรอกมืดนั้นอีกครั้งดวงตาสะท้อนเงามืดสั่นไหว และก้าวนำหน้าไปช้าๆราวกับกำลังเดินเข้าสู่หุบเว เศรษฐีก้าวตามหลังหัวใจเต้นแรงจนแทบแตกออก ทุกย่างก้าวคือเสียงสะท้อนของความกลัวและความโกรธ ตรอกมืดค่อยๆกลืนกินพวกเขาเข้าไปทีละน้อย จนกระทั่งเสียงฝีเท้าที่สามหนักและเย็น ดังขึ้นจากความมืดตรงหน้า เสียงฝีเท้าที่ดังขึ้นจากความมืดทำให้หัวใจเศรษฐีหยุดเต้นไปชั่วขณะ ตรอกแคบเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นอับของเศษอาหารเน่าและกลิ่นเหล็กขึ้นสนิม แสงไฟจากหลอดนีออนที่ติดอยู่บนเสาไม้กระพริบวูบวาบสาดเงาบนกำแพงเป็นรูปร่างบิดเบี้ยว เศรษฐีหยุดเดินทันทีสายตาจับจ้องไปในความมืดด้านหน้า เด็กหญิงที่เกาะแขนเขาแน่นสั่นสะท้านริมฝีปากเม้มแน่นจนซีด เสียงฝีเท้ายังคงก้องกังวานก้าวช้าหนักและมั่นคงราวกับเจ้าของเสียงกำลังตั้งใจให้ได้ยิน เงาร่างสูงใหญ่ค่อยๆปรากฏขึ้น เสื้อเก่าๆขาดเป็นรูหลายแห่งมีกลิ่นบุหรี่แรงฉุนลอยมาแต่จมูก ร่างนั้นยืนนิ่งอยู่ไม่ไกลแสงไฟกระพริบเผยให้เห็นใบหน้าบางส่วน เศรษฐีเห็นแววตาที่คุ้นเคยทันที แววตาแข็งกร้าวและดุร้ายเหมือนสัตว์ร้ายที่เคยไล่ต้อนพวกเขาในวัยเด็ก ภาพความทรงจำเก่าพุ่งกลับมา ชายคนนี้ เขาเคยเห็นแล้วครั้งหนึ่งนานมาแล้วในวันที่พี่สาวหายไป เลือดในกายเศรษฐีพลุ่งพล่านเขากำหมัดแน่นจนเส้นเลือดผุด แต่ร่างกายกลับสั่นเทาไม่ใช่แค่ด้วยความโกรธหากแต่เป็นความกลัวลึกๆที่ฝังอยู่ในหัวใจ ชายร่างสูงหัวเราะเบาๆเสียงต่ำเหมือนเหล็กเสียดกัน ข้าเฝ้าดูพวกเจ้ามาตลอด คำพูดนั้นทำให้บรรยากาศรอบตรอกเย็นยะเยือก เด็กหญิงหันหน้าหนีกัดฟันจนเลือดซึมจากริมฝีปาก เศรษฐีตะโกนเสียงดังจนสะท้อนสถานไปทั่วตรอก เจ้าทำอะไรกับพี่สาวของข้า เสียงเขาสั่นด้วยทั้งความโกรธและความเจ็บปวด ชายร่างสูงไม่ตอบทันทีเขาเพียงยกยิ้มมุมปากเผยฟันเหลืองคล้ำ แล้วก้าวออกมาอีกก้าว แสงไฟสลัวส่องใบหน้าเต็มไปด้วยรอยแผลเป็น น่าขัดคำสั่งข้าคำตอบสั้นๆแต่แทงทะลุหัวใจเศรษฐีเหมือนหอกแหลม เด็กหญิงสะอื้นฮึดเสียงออกมาด้วยความเจ็บปวด เขาคือคนที่ฆ่าแม่ เสียงเธอสะท้อนในตรอกเหมือนเสียงกรีดมีดบนเหล็ก เศรษฐีตัวแข็งค้างความจริงถูกยืนยันชัดเจนแล้ว น้ำตาไหลออกมาทั้งที่ดวงตาเต็มไปด้วยไฟโกรธ เขาก้าวไปข้างหน้าทันทีไม่สนเงามืดไม่สนว่าตนกำลังเผชิญอันตราย เสียงรองเท้ากระแทกกับพื้นคอนกรีตดังก้อง หัวใจเขารู้เพียงอย่างเดียว ต้องรู้ความจริงต้องชำระแค้นต้องปกป้องเลือดเนื้อเชื้อเคยของตน ชายร่างสูงยกมือขึ้นเงาดำของเขาใหญ่โตบดบังแสงไฟที่สลัวอยู่แล้วให้มืดลงยิ่งกว่าเดิม เจ้าอยากรู้ความจริงใช่หรือไม่ น้ำเสียงเย็นเยียบราวกับสายลมจากเหวลึกพัดตรงเข้ามา เศรษฐีหยุดเพียงชั่วครู่ดวงตาแดงก่ำจ้องตรงไปอย่างไม่ยอมถอย ข้าจะให้เจ้ารู้ ทุกสิ่ง เสียงนั้นก้องสะท้อนในตรอกราวกับประตูแห่งความลับกำลังถูกเปิดออกช้าๆ เสียงหัวเราะต่ำๆของชายร่างสูงสะท้อนก้องในตรอกแคบ เศรษฐีรู้สึกเหมือนถูกกักขังอยู่ในกล่องเหล็กมืดที่ไม่มีอากาศหายใจ ความจริงที่รอคอยกำลังจะเปิดเผยแต่หัวใจกลับสั่นไหวอย่างรุนแรง ชายคนนั้นก้าวออกมาอีกหนึ่งก้าว ทุกย่างก้าวของเขาทำให้แสงไฟกระพริบเหมือนจะดับ เด็กหญิงกอดแขนเศรษฐีแน่นร่างเล็กของเธอสั่นสะท้านอย่างเห็นได้ชัด น้ำตาไหลอาบแก้มแต่เธอไม่ละสายตาจากผู้ชายตรงหน้า เจ้าอยากรู้ใช่หรือไม่ว่านางตายอย่างไร เสียงนั้นเย็นเยียบจนลมหายใจของเศรษฐีสะดุด ดวงตาเขาเบิกกว้างเลือดในกายพลุ่งพล่านเหมือนกำลังถูกเผาไหม้ พูดมา เสียงเศรษฐีดังสะท้อนทั่วตรอกก้องกังวานราวกับเสียงฟ้าร้อง ชายร่างสูงหัวเราะอีกครั้งคราวนี้ดังกว่าเดิมแห้งแล้งและบิดเบี้ยว นางพยายามพาเด็กนี่หนีข้าจะให้ไปง่ายๆได้อย่างไร คำพูดนั้นแทงทะลุหัวใจเศรษฐีทันที สายตาเขาจับต้องไปที่เด็กหญิงซึ่งตอนนี้ร้องไห้สะอึกสะอื้น มือเล็กกำสร้อยคอแน่นจนเส้นเลือดผุด เศรษฐีหันกลับไปตะโกนอีกครั้งเสียงสั่นด้วยทั้งความโกรธและความเจ็บปวด เจ้ามีสิทธิ์อะไร นางเป็นพี่สาวข้าเป็นเลือดเนื้อของครอบครัวข้า ชายร่างสูงหยุดยืนเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะยกยิ้มมุมปากดวงตาแวววาวด้วยความบ้าคลั่ง เพราะครอบครัวเต้าเป็นคนทำให้ข้าตกนรก ประโยคนั้นทำให้ทุกอย่างเงียบลง เศรษฐีขมวดคิ้วทันทีความสับสนและตกใจตีขึ้นมาแทนความโกรธ เด็กหญิงเองก็หันไปมองชายร่างสูงดวงตาเต็มไปด้วยคำถาม ชายคนนั้นหัวเราะอีกครั้งแต่ครั้งนี้เต็มไปด้วยความเครียดแค้น เจ้าไม่รู้หรือว่าพ่อเจ้าทำอะไรไว้ ลมหายใจเศรษฐีสะดุด หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิดจากอก ความทรงจำเกี่ยวกับพ่อแล่นกลับมาภาพชายผู้เคร่งขรึมที่เขาเคารพเสมอ พ่อเต่าคือคนที่ทำลายชีวิตข้า เสียงตะโกนของชายร่างสูงสะท้อนก้องไปทั่วตรอก เศรษฐีตัวแข็งค้างโลกทั้งใบหมุนคว้าง ดวงตาสั่นระริกด้วยความไม่เชื่อและหวาดกลัว เด็กหญิงหันไปมองเศรษฐีสีหน้าตกใจไม่แพ้กัน บรรยากาศรอบตัวเต็มไปด้วยแรงกดดันหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ชายร่างสูงค่อยๆยกมือขึ้นชี้ตรงมาที่เศรษฐี และเจ้าก็จะต้องชดใช้แทนเขา เศรษฐียืนนิ่งตัวแข็งราวกับหินที่ถูกตรึงอยู่กับพื้น คำพูดของชายร่างสูงยังคงดังก้องในหัว พ่อเต่าคือคนที่ทำลายชีวิตข้า หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก เหงื่อเย็นไหลทั่วร่างทั้งที่อากาศในตรอกอบอ้าวจนแทบขาดลมหายใจ ดวงตาของเขาสั่นระริกพยายามหาคำตอบในความมืดมน เจ้ากำลังโกหก เสียงเศรษฐีพร่ำออกมาเบาๆแต่เต็มไปด้วยความไม่เชื่อ ชายร่างสูงหัวเราะ เสียงหัวเราะแห้งแล้งดังสะท้อนในกำแพงคอนกรีต โกหกหรือ ถ้าเจ้าได้เห็นสิ่งที่ข้าเห็น ได้เจ็บปวดเหมือนที่ข้าเจ็บ เจ้าจะเข้าใจ เขาก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวแสงไฟกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยแผลเป็น แววตาแข็งกร้าวนั้นเต็มไปด้วยไฟแค้นที่ไม่เคยมอด เศรษฐีถอยหลังเล็กน้อยเด็กหญิงที่กอดแขนเขาแน่นร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงสะอื้นของเธอก้องในตรอกยิ่งทำให้บรรยากาศกดดันมากขึ้น ชายร่างสูงยกมือขึ้นชี้ไปที่เด็กหญิง เจ้ารู้หรือไม่เด็กคนนี้ คือผลลัพธ์ของการล้างแค้น ดวงตาเศรษฐีเบิกกว้างในทันที อะไรนะเสียงของเขาสั่นๆจนแทบเปล่งออกมาไม่ได้ เด็กหญิงเองก็เงยหน้ามองด้วยความงุนงงน้ำตาอาบแก้มแต่แววตาเต็มไปด้วยความสงสัย ชายร่างสูงก้าวช้าๆเข้ามาใกล้ดวงตาไม่ละไปจากเศรษฐีพ่อเจ้าเคยทำให้ครอบครัวข้าพังย่อยยับถูกเหยียบย่ำถูกทอดทิ้งข้าสูญเสียทุกสิ่งเพราะเขา เสียงเขาเต็มไปด้วยความเกรี้ยวกราด และนาง พี่สาวของเจ้า คือสิ่งเดียวที่ข้าชิงมาได้ เศรษฐีตัวแข็งค้างโลกทั้งใบเหมือนหยุดนิ่ง ดวงตาเขาพร่าเลือนด้วยน้ำตา เสียงหัวใจดังรัวไม่หยุด เด็กหญิงกรีดร้องเสียงหลง เจ้าโกหก แม่ไม่เคยบอกแบบนั้น ชายร่างสูงหัวเราะเย็นยะเยือก เพราะนางอยากปกป้องเจ้า แต่นางไม่อาจหนีพ้นชะตาได้ แววตาของเศรษฐีเปลี่ยนไปจากความตกใจเป็นความสับสนลึก คำพูดนั้นเหมือนพันธนาการรอบหัวใจที่บีบรัดแรงขึ้นเรื่อยๆ เขาหอบหายใจหนักร่างกายสั่น แต่ในดวงตาเริ่มมีประกายของความจริงจัง ถ้าทุกสิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริง ข้าจะพิสูจน์มัน และข้าจะไม่ปล่อยให้เจ้าลอยนวล ชายร่างสูงยกคิ้วขึ้นหัวเราะเสียงต่ำอีกครั้ง ดี เจ้าคือเลือดเนื้อของเขาข้ารอเวลานี้มานาน บรรยากาศในตรอกแคบเหมือนถูกฉีกออกเป็นสองด้าน หนึ่งเต็มไปด้วยความแค้นที่สุมอยู่ในใจชายร่างสูง อีกด้านเต็มไปด้วยความโกรธและความหวังของเศรษฐีที่ต้องการรู้ความจริง เสียงฝีเท้าดังก้องใกล้เข้ามาเรื่อยๆ ตรอกมืดกลายเป็นเวทีของการเผชิญหน้าที่ไม่อาจถอยหลังกลับได้อีกแล้ว เสียงหัวใจของเศรษฐียังคงเต้นแรงไม่หยุดราวกับกลองศึกที่ดังสะท้อนอยู่ในอก เงามืดรอบตรอกทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังถูกกักขังในคุกที่ไร้กำแพง คำพูดของชายร่างสูงยังคงวงเวียนอยู่ในหัวพี่สาวของเจ้าคือสิ่งเดียวที่ข้าชิงมาได้ ความโกรธแค้นกับความสับสนถาโถมเข้ามาพร้อมกันจนเขาแทบล้มทั้งยืน เด็กหญิงที่เกาะแขนเขาแน่นยังคงร้องไห้สะอึกสะอื้น เสียงสะอื้นนั้นแทงทะลุหัวใจเขาเหมือนเข็มนับพันเล่ม เศรษฐีหันไปสบตาเด็กหญิงดวงตาเธอเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความไม่เข้าใจ เขากัดฟันแน่นพยายามควบคุมตัวเอง แล้วหันกลับไปจ้องชายร่างสูงตรงหน้า เจ้าพูดมาทั้งหมด ข้าไม่เชื่อจนกว่าเจ้าจะเล่าความจริงทั้งหมด เสียงเศรษฐีดังหนักแน่นแต่ในความหนักแน่นนั้นยังสั่นสะท้านด้วยความเจ็บปวด ชายร่างสูงยกยิ้มมุมปากดวงตาแวววาวด้วยความสะใจ ความจริงอย่างนั้นหรือ เขาหัวเราะเสียงต่ำก่อนก้าวเข้ามาใกล้อีก กลิ่นบุหรี่ฉุนและกลิ่นเหล็กสนิมติดตัวเขาลอยเข้าจมูกเศรษฐีจนแทบสำลัก วันนั้น 20 ปีก่อน พี่สาวของเจ้าวิ่งตามข้าออกมาจากบ้านใหญ่ เสียงเขาเย็นยะเยือก นางร้องไห้บอกว่าทนไม่ไหวกับการถูกพ่อเจ้าบังคับ พ่อเจ้าไม่ใช่คนอย่างที่เจ้าคิด เศรษฐีเบิกตากว้างหัวใจเหมือนถูกบีบแน่น ความทรงจำที่เขามีต่อพ่อคือภาพของชายผู้เคร่งขรึมมีเกียรติและเข้มงวด ไม่เคยเลยที่จะมีเงามืดในภาพนั้น โกหก เขาพึมพำเบาๆเหมือนคนหลงทาง ชายร่างสูงหัวเราะเยาะ ข้าพานางหนีเพราะนางต้องการอิสระไม่ใช่เพราะข้าล่อลวง แต่นางก็เลือกผิด นางคิดว่าข้าจะเป็นที่พึ่งได้ เขาชะงักไปครู่หนึ่งแววตาแข็งกระด้างเปลี่ยนเป็นเจ็บปวดชั่ววูบ แต่ความแค้นในใจข้าใหญ่เกินไป ข้าใช้ร่างนางเพื่อแก้แค้นใช้ชีวิตนางเป็นเครื่องมือพิสูจน์ว่าพ่อเจ้าก็เป็นเพียงมนุษย์โสโครก เศรษฐีรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบแตกสลาย เขาสั่นศีรษะแรงแรงน้ำตาไหลลงมาข้างแก้มโดยไม่รู้ตัว ไม่ ไม่จริง พี่สาวข้าไม่มีวันยอม เด็กหญิงสะอื้นหนักกว่าเดิม เธอเอื้อมมือเล็กมาจับมือเศรษฐีแน่น เสียงเธอสั่นเครือ แม่เคยเล่า ว่านางเคยฝันถึงน้องชายตลอดเวลา แต่ทุกครั้งที่พูดถึงคราบน้ำตาจะไหลออกมาเสมอ คำพูดนั้นทำให้หัวใจเศรษฐีแทบแตกสลายเป็นเสี่ยงๆ ชายร่างสูงยังคงจ้องมองเขาสายตาแข็งกร้าวเหมือนสัตว์ป่าที่เฝ้ารอเวลาขย้ำเหยื่อ และตอนที่นางพยายามหนีจากข้า นางก็ต้องจบชีวิตด้วยมือข้าเอง เสียงนั้นดังเหมือนสายฟ้าฟาดกลางอก เศรษฐีโงนเงนไปข้างหลังร่างกายสั่นเทาเหมือนคนใกล้ล้ม ดวงตาพร่าเลือนเต็มไปด้วยน้ำตา ความจริงที่เขาไม่อยากยอมรับถูกกระแทกเข้ามาอย่างโหดร้าย ชายร่างสูงยกมือขึ้นชี้ไปที่เด็กหญิงที่ยืนตัวสั่นอยู่ข้างเขา และเด็กนี่คือร่องรอยสุดท้ายของการล้างแค้น เสียงนั้นก้องสะท้อนในตรอก เศรษฐีหันไปมองเด็กหญิงทันที ใบหน้าเล็กเปียกชุ่มด้วยน้ำตาแต่ดวงตาเต็มไปด้วยความเจ็บปวดที่ลึกเกินกว่าจะบรรยาย หัวใจเศรษฐีเจ็บปวดอย่างที่สุด เขาสั่นศีรษะอีกครั้งดวงตาแดงก่ำจ้องไปที่ชายร่างสูง เสียงเขาแตกพร่าแต่หนักแน่น เจ้าฆ่าพี่สาวข้า เจ้าทำลายชีวิตนาง แต่เจ้าจะไม่มีวันทำลายเลือดเนื้อที่เหลืออยู่ของนางได้ บรรยากาศในตรอกมืดมิดจนแทบไร้แสง สองสายตาจ้องประสานกันราวกับจะระเบิดเป็นไฟได้ทุกเมื่อ และความเงียบที่หนักอึ้งกำลังรอการประตูของการเผชิญหน้าครั้งใหญ่ที่สุดในชีวิต ในความมืดที่หนักอึ้งเสียงลมหายใจของทั้งสามคนดังสะท้อนในตรอกแคบ เศรษฐียืนขวางหน้าเด็กหญิงดวงตาแดงก่ำแต่แน่วแน่ ชายร่างสูงจ้องเขาเหมือนสัตว์ป่าที่ถูกต้อนจนมุม ความเงียบยืดออกไปชั่วอึดใจก่อนเศรษฐีจะพูดออกมาเสียงหนัก วงจรแค้นนี้ ต้องจบที่ข้า คำพูดนั้นทำให้ชายร่างสูงชะงักไปดวงตาไหววูบด้วยความลังเล เศรษฐีก้าวขึ้นไปช้าๆทุกย่างก้าวสะท้อนด้วยความมุ่งมั่น เจ้าแค้นพ่อข้าเจ้าฆ่าพี่สาวข้าแต่เด็กคนนี้ ไม่มีวันต้องรับชะตากรรมเดิม น้ำเสียงเศรษฐีเต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยว ชายร่างสูงกำหมัดแน่นเส้นเลือดบนแขนปูดโพนราวกับกำลังจะระเบิดความโกรธ แต่เมื่อสายตาเขาเหลือบไปเห็นเด็กหญิงที่ร้องไห้สะอื้นไม่หยุดสีหน้าที่แข็งกระด้างกลับสั่นไหว สายตาของนาง เหมือนมารดาของข้าในวันที่ถูกทำลายชีวิต เขาพึมพำเสียงสั่น เศรษฐีหยุดยืนตรงหน้าไม่ถอยไม่หวั่นไหว ดวงตาจ้องตรงไปอย่างไม่หลบเลี่ยง เจ้าจะจบทุกอย่างวันนี้หรือจะปล่อยให้แค้นกัดกินเจ้าจนตายไปอย่างไร้ค่า คำพูดนั้นเหมือนค้อนเหล็กกระแทกใจชายร่างสูง เขาสั่นศีรษะกำหมัดแล้วคลายอย่างคนไร้เรี่ยวแรง ร่างสูงใหญ่ทรุดลงคุกเข่ากับพื้น เสียงหัวเราะที่เคยก้องกังวานเปลี่ยนเป็นเสียงสะอื้นต่ำๆ น้ำตาหยดลงบนพื้นดินสกปรกท่ามกลางความเงียบที่แผ่คลุมทั่วตรอก เศรษฐีหลับตาลงหายใจยาวอย่างเหนื่อยอ่อน เขาก้าวถอยกลับมากอดเด็กหญิงแน่นในอ้อมแขน ดวงใจแตกสลายจากความจริงที่ได้รับแต่ก็มีประกายแห่งความหวังเล็กๆว่าจะปกป้องเลือดเนื้อคนสุดท้ายของครอบครัวไว้ให้ได้ แสงไฟสลัวค่อยๆส่องลอดเข้ามาจากปากตรอก ราวกับสัญญาณของเช้าวันใหม่ที่กำลังจะมาถึง เศรษฐีก้าวเดินออกไปพร้อมกับเด็กหญิง ทิ้งอดีตอันเจ็บปวดไว้เบื้องหลัง พร้อมเผชิญกับชีวิตใหม่แม้จะเต็มไปด้วยรอยแผล แต่ก็ยังคงมีลมหายใจเพื่อปกป้องสิ่งที่เหลืออยู่ และเสียงสะอื้นที่เงียบลงของชายร่างสูง คือเสียงสะท้อนสุดท้ายของความแค้นที่ดับสิ้นในความมืด